บังทองและชีซีไหวพริบจารชนพลิกสถานการณ์ ภารกิจเสี่ยงตายของบังทอง นักค่ายทหารอันเกรียงไกรของโจโฉ ชายผู้หนึ่งนามว่าบังทอง กำลังเดิมพันด้วยชีวิต เขาได้แฝงตัวเข้ามาในฐานะที่ปรึกษาเพื่อปฏิบัติภารกิจลับสุดยอด ท่ามกลางสถานการณ์อันตึงเครียดที่ทุกย่างก้าวอาจหมายถึงความตาย บังทองต้องใช้สติปัญญาทั้งหมดที่มีเพื่อลวงยอดคนอย่างโจโฉให้ติดกับ และความสำเร็จของภารกิจนี้จะชี้ชะตาของสงครามครั้งสำคัญ เรื่องราวของเขาคือตำนานแห่งไหวพริบและกลอุบาย ที่พลิกผันสถานการณ์ได้อย่างน่าทึ่ง หนึ่ง กลลวงที่แนบเนียน การสร้างความเชื่อใจ หลังจากที่บังทองสามารถเสนอแผนการให้โจโฉนำเรือรบมาผูกติดกันจนเป็นสำเร็จ เขาก็ตระเตรียมหาทางกลับไปยังเมืองกังตัง แต่ก่อนจะจากไป เขาได้วางหมากตัวสุดท้าย เพื่อตอกย้ำความเชื่อใจของโจโฉ และยืนยันความสำเร็จของภารกิจ คำร้องขอที่แฝงด้วยเล่ห์เหลี่ยม บังทองเข้าพบโจโฉ และแสร้งทำทีเป็นกังวลใจ โดยใช้จิตวิทยาเพื่อหลอกให้ศัตรูตายใจอย่างสนิทใจ บังทอง ข้าพเจ้าหนีมาจากเมืองกังตัง หากอยู่ที่นี่เนิ่นช้าไป ฝ่ายจิวยี่อาจระแวงสงสัย และทำให้เสียการได้ ข้าพเจ้าจึงขออำลากลับไปก่อน อีกทั้งการจัดทัพตามแผนนี้ ท่านจะชนะเมืองกังตังอย่างแน่นอน แต่ตัวข้าพเจ้ามีครอบครัว ญาติพี่น้อง อยู่ใกล้เคียงแถบนี้ เกรงว่าจะได้รับอันตรายไปด้วย ขอท่านได้โปรดให้การคุ้มครองด้วยเถิด โจโฉ ได้ฟังก็ปลื้มใจและมั่นใจในชัยชนะ เมื่อกองทัพข้าเอาชนะเมืองกังตังได้แล้ว ขอสั่งห้ามทหารฆ่าฟันราษฎร ผู้ใดไม่เชื่อฟังจะประหารชีวิตเสือ บังทองทำเป็นไม่วางใจ เป็นวิสัยของทหารผู้ชนะศึก ย่อมโกรธแค้นชิงชังฝ่ายข้าศึก ข้าพเจ้ายังเกรงว่าญาติพี่น้องจะได้รับอันตราย ขอท่านได้โปรดออกหนังสือรับรองให้สักฉบับเถิด การร้องขอที่ดูเหมือนเต็มไปด้วยความห่วงใยครอบครัวนี้ แท้จริงแล้วคือการใช้จิตวิทยาชั้นสูง บังทองเข้าใจดีว่า ความมั่นใจในชัยชนะของโจโฉกำลังบดบังวิจารณญาณ เขาจึงใช้ความกังวลจอมปลอมนี้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง และนำไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง หนังสือรับรอง ตราประทับแห่งความสำเร็จ โจโฉหลงเชื่อคำพูดของบังทองอย่างสนิทใจ เขายิ่งมั่นใจว่าตนจะต้องชนะศึกครั้งนี้อย่างแน่นอน จึงสั่งให้ทหารนำกระดาษพู่กันมาเขียนหนังสือรับรองให้แก่บังทองทันที โดยมีใจความว่า ผู้ถือหนังสือนี้เป็นผู้มีคุณแก่กองทัพ ห้ามทหารทำร้ายโดยเด็ดขาด ให้เลี้ยงดูเป็นอย่างดีในฐานะแขกผู้มีเกียรติ หนังสือฉบับนี้ไม่ได้เป็นเพียงหลักประกันความปลอดภัยของครอบครัวบังทองเท่านั้น ตามที่เขากล่าวอ้าง มันคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่ากลอุบายของเขาประสบความสำเร็จอย่างงดงาม และภารกิจจารกรรมในค่ายโจโฉได้ลุล่วงไปแล้ว แม้ภารกิจหลักของบังทองจะลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่เขาก็ต้องพบกับอุปสรรคที่ไม่คาดฝันก่อนจะเดินทางกลับ
มิตรภาพและการเอาตัวรอด การเผชิญหน้ากับชีซี ขณะที่บังทองกำลังจะลงเรือกลับเมืองกังตัง เขาก็ต้องตกใจเมื่อมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาคว้าเสื้อของเขาไว้ พร้อมกับคำถามที่เปิดโปงแผนการทั้งหมด คำถามที่น่าตกใจ ชายผู้นั้นคือชีซี สหายเก่าของบังทอง ซึ่งขณะนั้นรับราชการอยู่กับโจโฉ ชีซีได้มองแผนการของบังทองออกทั้งหมด และเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ชีซี ท่านวางแผนครั้งนี้ ท่านไม่คิดหรือว่าทหารของโจโฉจะตายหมด และตัวเราก็จะตายตามไปด้วย บังทองเมื่อเห็นว่าเป็นชีซีก็ค่อยวางใจ ทัวท่านมีสติปัญญา แผนของข้าพเจ้าแค่นี้ทำอันตรายท่านไม่ได้หรอก ชีซี เวลานี้ข้าพเจ้ารับราชการด้วยโจโฉ หากกองทัพโจโฉถูกเพลิงเผาก็คงเอาตัวรอดไม่ได้ แล้วจะทำอย่างไรดี คำถามของชีซีสะท้อนสภาวะ ฝุ่นเข้าตาตัวเอง ดังที่ปรากฏในต้นฉบับ คือแม้จะมีสติปัญญา แต่เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน ก็มองไม่เห็นทางออกด้วยตนเอง ซึ่งเปิดโอกาสให้บังทองได้แสดงไหวพริบอีกครั้ง ทางออกของชีซี บังทองไม่ได้ตระหนกตกใจ แต่กลับใช้ไหวพริบคิดหาทางออกให้กับสหายของตนทันที เขาได้แนะนำแผนการหลบหนีให้กับชีซีอย่างเป็นขั้นเป็นตอนดังนี้ หนึ่ง สร้างข่าวลือ ให้ชีซีปล่อยข่าวลือในกองทัพว่ากองทัพของม้าเท่งและหันซุยกำลังจะยกทัพไปตีเมืองฮูโต ซึ่งเป็นเมืองหลวงของโจโฉ สอง อาสา เมื่อโจโฉได้ยินข่าวลือและเกิดความกังวล ให้ชีซีเรียกอาสาตัวเองกลับไปช่วยป้องกันเมืองหลวงในฐานะที่ปรึกษา สาม หลบหนี ใช้โอกาสนี้ในการเดินทางออกจากกองทัพของโจโฉไปอย่างปลอดภัยและชอบธรรม ก่อนที่แผนเผาทัพเรือจะเริ่มต้นขึ้น ด้วยไหวพริบปฏิภาณ บังทองไม่เพียงแต่ทำภารกิจของตนสำเร็จ แต่ยังสามารถช่วยเหลือสหายให้รอดพ้นจากอันตรายได้อีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้คือบทเรียนสำคัญที่สะท้อนถึงแก่นแท้ของกลยุทธ์จารกรรม ถอดรหัสความสำเร็จของบังทองตามตำราพิชัยสงคราม ภารกิจของบังทองในค่ายโจโฉ คือกรณีศึกษาชั้นเลิศของจารชนผู้กลับเป็น Surviving Spy ตามหลักพิชัยสงครามซุนบู ที่สามารถแทรกซึมเข้าแดนข้าศึก ปฏิบัติการจนลุล่วง และกลับมารายงานผลได้อย่างปลอดภัย ความสำเร็จของเขาไม่ได้เกิดจากโชคช่วย แต่เกิดจากการประยุกต์ใช้ยุทธวิธีที่ลึกซึ้ง ซึ่งสามารถถอดรหัสออกมาเป็นแก่นสำคัญได้ดังนี้ แก่นยุทธวิธีจารชนผ่านกรณีศึกษาบังทอง การทำลายสติปัญญาไม่ใช่ร่างกาย ตามหลักของซุนบู เป้าหมายสำคัญคือการทำลายขุนพลข้าศึก บังทองตีความหลักการนี้อย่างเหนือชั้น เขาไม่ได้มุ่งสังหารโจโฉ แต่เลือกที่จะทำลาย การตัดสินใจที่ถูกต้องของโจโฉแทน โดยการใช้จิตวิทยาเล็งเป้าไปที่จุดอ่อนคือ ความทะนงตนและความมั่นใจที่สูงเกินไปทำให้โจโฉติดกับดักทางคิด และนำกองทัพไปสู่ความพินาศด้วยตนเอง การวางแผนที่มุ่งผลลัพธ์เชิงประจักษ์ การร้องขอเรื่องรับรองไม่เพียงแต่เป็นการแสดงละครตบตา แต่เป็นการวางแผนที่รอบคอบ เพื่อสร้างหลักฐานยืนยันความสำเร็จของภารกิจ มันคือเครื่องมือที่เปลี่ยนความเชื่อใจของศัตรูให้เป็นข่าวกรองชิ้นสำคัญที่จับต้องได้ที่สามารถนำกลับไปรายงาน เพื่อยืนยันว่ากลอุบายได้บรรลุผลแล้วอย่างสมบูรณ์ ไหวพริบในการแก้ปัญหาเพื่อรักษาภารกิจหลัก การเผชิญหน้ากับชีซีคือสถานการณ์นอกแผนที่อาจทำลายภารกิจทั้งหมด แต่บังทองแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติสำคัญสูงสุดของจารชนคือ ความสามารถในการปรับตัวและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างฉับพลัน การช่วยเหลือชีซีไม่เพียงแต่เป็นการรักษามิตรภาพ แต่ยังเป็นการกำจัดความเสี่ยงที่แผนจะรั่วไหล เพื่อให้ภารกิจหลักดำเนินต่อไปได้โดยไม่มีอุปสรรค หลักการที่บังทองใช้เมื่อหลายพันปีก่อน ยังคงปรากฏให้เห็นในยุทธศาสตร์จารกรรมยุคใหม่ ดังที่ปรากฏในสงคราม หก วัน ที่อิสราเอลใช้จารชนเพื่อกุมสภาพและทำความเข้าใจระบบบัญชาการของฝ่ายอาหรับอย่างละเอียด หรือการลอบสังหารนายพลกอเซมสุไลมานีของสหรัฐ ซึ่งล้วนแต่เป็นการมุ่งทำลายหัวใจของกองทัพข้าศึก ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้นำหรือสติปัญญาในการตัดสินใจก็ตาม ดังนั้นการช่วงใช้จารชน จึงเป็นศาสตร์และศิลป์ชั้นสูงที่มีผลชี้ขาดชัยชนะของสงคราม แต่ในโลกยุคปัจจุบันที่กฎแห่งสงครามเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การศึกษาเพียงคัมภีร์พิชัยสงครามของซุนบูอาจไม่เพียงพอ ผู้ที่สนใจในยุทธศาสตร์ จึงพึงศึกษาพิชัยสงครามยุคใหม่ควบคู่กันไปด้วย โดยเฉพาะสรรปนิพนธ์ของเหมาเจ๋อตุง ว่าด้วยสงครามยืดเยื้อและสงครามจรยุทธ์ซึ่งยังคงแสดงบทบาทสำคัญและถูกพลิกแพลงใช้อย่างพิสดารในสนามรบทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้